สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ดิฉันจะพามาชมดอกกุหลาบนะคะ ที่ Parnell Rose Garden นะคะ ที่ออกแลนด์ค่ะ ตามมาเลยค่ะ ไปกันค่ะทุกคน ตรงนี้นะคะเป็นถนนพาเนลนะคะ ก็ตรงนี้เป็นสวนนะคะ เป็นสวนนี่จะขึ้นตรงไหนก็ได้นะคะ ทุกคนแต่ว่าเราจะไปเข้าตรงประตูดีๆนะคะ มันจะมีหลายทางที่เข้ามานะคะ อากาศดีมากเลยค่ะ วันนี้วันที่2ธันวาคม 2567 นะคะ ทุกคน ค่ะ วันนี้ก็มากับ ตานะคะ สองตายายค่ะทุกคน ค่ะ เราจะเดินไปเรื่อยๆนะคะ ตาเดินไหวไหมค่อยๆเดินมา ทุกคนคะตรงนี้เป็นบ้าน White House นะคะ ก็จะเป็นเหมือนคาเฟ่ด้วยค่ะ เป็นเหมือนออฟฟิศแล้วก็คาเฟ่ด้วย White House ที่อยู่ใน garden นี้นะคะ ฝั่งตรงข้ามนะคะ มันก็จะมีอาคารคอนโดมิเนียม แล้วก็มีโรงแรมนะคะ อยู่ไม่ไกลจาก city นะคะ เดินไปก็ถึงนะคะ city แต่ว่าก็เดินไกลนิดนึง อันนี้ Robe Mayer Robinson Park ค่ะ ก็คือตรงนี้แหละค่ะ แล้วก็ Area of นี่ค่ะทุกคนเข้าไปนะคะ นี่ parking นี่ค่ะ White House สวยไหม เขาขาย coffee นะ นี่ เข้าไปเลย ทุกคนเข้าไปเลยเข้าไปเลยมันมีหลายโซนมากๆนะคะ ช่วงเดือนนี้แหละที่มันออกบานบานเยอะๆเลย เห็นไหมคะ เดี๋ยวจะพาเดินชมนะคะ อันนี้เป็นสีขาวนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Rose Garden นะคะ Parnell Rose Garden เมืองออกแลนด์ ตอนนี้กำลังบานสะพรั่ง จริงๆแล้วบานมาประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะ เริ่มบานตั้งแต่เดือนพฤศจิกานะ จะมีหลายสีมาก อันเนี้ยเขียนไว้นะคะ ชื่อนะคะ อาลาแลนส์ ฟอริบูดา โอ้ ชื่อยาวมาก เนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวนะคะ มาชมความงามของดอกกุหลาบ สวยๆนะคะทุกคน กับอากาศที่สดชื่นมากๆ สวยไหมเพื่อนๆ เดินชมความงามของดอกกุหลาบ So beautiful. So beautiful, so beautiful.
Oh, ladies, I get a photo of you too having a sniff of the roses.
มีนักท่องเที่ยวมา ทุกคนคะ มันก็จะมีดอกใหญ่ดอกเล็ก มีหลายสายพันธุ์ที่เขาผสมกันขึ้นมาเนาะ สวยมากๆเลยค่ะ เชิญชมค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นดอกแบบบางๆ ด้านนี้เป็นดอกบางๆ เป็นช่อบางๆ อู้อันนี้เป็นพวง เป็นพุ่มเป็นพวง ทุกคนเป็นพวงแบบนี้ เป็นช่อรวมกันอู้สวยมากเลย สวยสวยสวย สวยเอ้ยงามงามงามอีหลี ขอมอบดอกไม้ในสวน ให้เธอ นะจ๊ะ นะจ๊ะเอ้ยช่อนี้งามอีหลี งามมาก เพื่อนก็ถ่ายรูปกับดอกไม้หน่อย นี่มันเป็นพุ่มเป็นพวงอยู่สวยมาก ดูคนมีอายุนะเขามาจาก Retirement Village นะคะ มาเดินชมดอกไม้กับบรรยากาศดีๆ เนาะเพื่อความ relax สดชื่นสดชื่น อันนี้สีขาวสวยมากเลย จะมีเก้าอี้นั่งด้วยนะคะ ด้านนู้น อันนี้ทำเขาจะบางคนก็มาถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรูปแบบ ถ่ายวิดีโอถ่ายรูป เวลาเขาแต่งงาน เราก็มาถ่ายที่นี่เหมือนกัน <laughs> มันได้แบบบรรยากาศสวยๆเนาะ อันนี้เป็นสีแบบเขียวอ่อนเนาะ เขียวอ่อน อันนี้เป็นสีแดง สวยมากเลยค่ะทุกคน สวยไหมงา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 มมาก ๆ สวยสวยสวย สีแดงเป็นพุ่มเป็นพวง สีขาวก็สวย เป็นพุ่ม ดู ผึ้งมาตอม ขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ